ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันกับเบลอีกแล้วนะคะ อัสปาดิฮิดะฮะ <laughs> เหมือนแขกไหมทุกคน วันนี้เบลจะพาทุกคนไปหาหน่อไม้ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ฝนเพิ่งตกนะคะ ไม่รู้ว่าสิได้บ่นะคะ ยังไงก็ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะทุกคน แล้วเราก็มีสมุนด้วยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ลืมบอก เบลอยู่เมืองกาญนะทุกคน อยู่เมืองกาญมาบ้านอาเหมือนเดิมค่ะ เราจะไปหาหน่อไม้กันนะคะ เจอกอไผ่แล้วนะคะทุกคน อุ้ย แมลง ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ลูกมาหาหน่อไม้นะคะ <laughs> มีไหมเธอ ยังไม่เกิดหรอ เพราะฝนเพิ่งตกเนาะ
เดินไปอีก
สิได้แจ่วบ่พี่น้องเอ้ย สิได้แจ่วบ่มื้อนี้ อ่ะเร็ว
ไปก็ไป
พูนมันต้องขี่มอไซค์ไปข้างหลัง
คือบ่ขี่มอไซค์ไป
เอ้า ก็อยากมาย่างเบิ่งนี่ก่อนเนาะ ป่านะคะพี่น้อง มีแต่ป่านะจ๊ะ เบิ่ง ฝนครึ้มมาอีกแล้ว มันก็กอไผ่แล้ว มันอยู่ข้างในเนาะ สมุนนะคะ นี่สมุนเราสองตัว สามสี่ตัวไปไหนไม่รู้ ไหน เข้าได้ไหม หาหน่อไม้นะคะ เดินออกกำลังกายนะคะทุกคน ไปแล้ว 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 เห็น ทุกคน เราเจอเห็ดนะ ไม่รู้เห็ดอะไร พี่น้อง เบิ่งสุดมาป่าข่อย หัวข่อย หัวข่อย เห็นเห็ดบ่พี่น้อง เห็ดอีหยังล่ะ <laughs> เห็ดอะไรวะ มันบานแล้ว พี่น้อง ข่อยพ้อเห็ดแล้ว ไอ้ โอ้ เฮ้ย มีดอกเดียวด้วย บรรยากาศดีไหมทุกคน โอ้ เย็นสบาย ชุดมันไม่พร้อมเนาะ นี่นะคะ มีแต่ป่า มาแล้ว มาแล้ว ไป สมุนของเรานะ เหนื่อย คุณแม่เหนื่อย ได้เห็ดมาดอกหนึ่งนะ เดินเล่นค่ะทุกคน ออกกำลังกาย อากาศดีนะคะ อากาศดีเด้อพี่น้องเอ้ย ที่นี่จังหวัดกาญจนบุรี <laughs> เสียงสูง เสียงสูง ต้นบักทันก็มีนะคะ บ่มีหน่วย